เอาชื่อมาชื่อว่าเชอรี่
อ่ามาเรียก
เชอรี่
น่ารักแน่ๆ
มั่นใจนะ
หนึ่งสอง
เฮ้ย
เฮ้ยเชอรี่เชอรี่
เฮ้ยคนนี้รักเลยโดนเลย แล้วไม่ได้บีบหน้ามากด้วย
แพ้ของผมครับ
ทำไมตา
ของผมนะครับบาดใจมาก ชื่อคุณแหวนครับผม
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อันหนึ่งสองสามนี่คือคุณแหวนครับผม
แหวนนะฮะ
เป็นไง
อุ้ย น่ารัก
เฮ้ย
เอาละฮะช่วงตัวจริงกระชากอารมณ์ออกมาเลย
ผมป๋อง พี่ป๋อง
เตรียมตัวนะนี่
อะไร อะไร
เฮ้ย
อะไรคุณกิ๊กเฮ้ยไม่จริงคุณกิ๊ก ผมพูดตรงๆเลยนะ
มาเลยมาเลย
สงสารน้องเขามากเลยเนี่ยมาช่วงเนี้ย
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออนี่แหละเออต้องอย่างนี้
คือเราเคยไปสางผมบ้างไหมลูก ไปหวีผมบ้าง
คุณบริบูรณ์ เอาของคุณให้รอดเถอะเอาคุณให้รอด
ประสานงานที่เวิร์คพอยท์ครับคุณแหวนครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่ เฮ้ยนี่
เออโทษนะครับคุณแม่น้องไม่มา
ไม่มาฝาแฝด
ไม่ใช่นี่เขาเองเขาเองไม่ใช่แม่
ผมผมขอ
ไม่ใช่แม่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่
ดูใกล้กระแทกเข้าอีกใกล้เข้าอีกเออ